ห็นหรือเปล่าเนี่ย
ตามมาจากฝั่งนู้นเลย
ไม่มาต้อนรับผิด
มาซื้อ
โอ้ย
หวังมาก
นี่มาต้อนรับแล้วกินข้าวกินปลายัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวสั่งข้าวให้กิน
ขอกลับบ้านด้วยหนึ่งกระสอบ
เออ
อ่า ซื้อสดแล้วอย่างนี้ต้องซื้อสดแล้ว
อุ้ยสดไม่ได้
อ่า
สดไม่ได้
นะ มากี่คนได้คะนี่เหรอ อ๋อได้ได้ได้ดูรถก่อนดูรถก่อน
อ๋อ
โอ้ตัดผมหล่อวิ
แต่ผมรอ
โอ้ ตัดผมหล่อจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอถามอย่างเดียว
อ่าถามเลย
คุณพี่
เสียยะ คุณบิ๊ก
คุณบิ๊กทำไมพูดไทยชัดมากเลย
ก็คุณบิ๊กเป็นคนไทยอันนี้เสียยะไม่ใช่คุณบิ๊กนะ
คุณบิ๊ก
คุณบิ๊ก
โอ้
อันนี้เสียยะ
ทำไมเหมือนกันเลยวันเนี้ย
หน้าเหมือนกันบ่
โอ้เหมือน
น้าเหมือนกันเอาแล้ว
โอ้เปลี่ยนผมเปลี่ยนทรงผม
เปลี่ยนผม
คุณบิ๊กอยู่กรุงเทพคุณบิ๊กอยู่กรุงเทพวันนี้
เลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่ง
บิ๊กสแกลมาวันพุธ
เรื่อง
โอ้
บิ๊กสแกลมาวันพุธ
อ๋อ
ตามมาจากฝั่งโน้นเลยเหรอ
จ้ะ
ดูคลิปทุกวันเลยเหรอ
ค่ะเหนื่อยจังเลย
ดูจนเหนื่อยแบตหมด
อ๋อกินน้ำกินน้ำเอาน้ำมาเสิร์ฟลูกค้าก่อนเออน้ำเย็นๆก่อน
ขอน้ำเย็นๆนะคะ
อ่าได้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 
เอาน้ำเย็นนะเชิญตรงนี้เลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดินดูรถดูรถคุยรายละเอียดกันก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
นะ
อามีเลยอะ
มาครับพี่น้องนะ ล่าสุดดังข้ามฝั่งแล้ว น้องเอ็นดังข้ามฝั่งไปพูดแล้ว
ไปนู่นแล้ว
จำพ่อน้องอินได้
วันหลังไปกินเหล้าฝั่งนู่นเนาะ
ดังข้ามฝั่ง
เดี๋ยวเราประกาศสักดา แต่หาเงินก่อนหาเงินก่อนหาเงินก่อนไปไม่ได้ช่วงนี้กรอบ กรอบหมดเลย
อ่าว่าทักทายพี่น้องภาษา
ภาษาอีหยัง
ภาษาเพื่อนกัมพูชาด้วย
อารุซูเลย
<laughs> ไม่ว่าได้
ฮะ
หน้าไทยนะนี่ไปสมัครงานที่ไหนก็ถามพูดได้บ่ฟังนู่นน่ะพูดได้บ่จังเสีย อยู่ติดเฉยๆนะคะพูดไม่ได้ค่ะ
อ๋อพูดว่าได้
โอเคค่ะ
เอาครับนะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะคนไทยคนต่างด้าวคนที่ไหนก็ติดต่อเข้ามาคนลาวคนอีสานคนอีสานกับคนไทยนี่แหละครับติดต่อเข้ามานะจะอยู่ใสกับคนที่กันเบิดขอที่มีใจเข้ามาครับเขาก็ยินดีให้บริการเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะก็บริการทุกท่านนะคะถ้าใครไม่ไม่สะดวกมาที่หน้าเต็นท์ก็ทักออนไลน์มาขอดูรูปขอดูวิดีโอก่อนได้นะคะ
นะ อืม อ่า
ชอบถูกใจคันไหนเราขับรถไปเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลย
ใช่อยากดูวิดีโอมากเลยคือวิดีโอคอหาน้องเอ็นเช้าเที่ยงเย็นเลย
<laughs> ในกรณีซื้อสด ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะอย่างนี้โอเคก็ถ้าใครสนใจนะคะอยู่ที่ไหนเหนือใต้ออกตกหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยากจะซื้อเป็นของขวัญคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอยากจะได้รถแบบไหนยี่ห้อไหนก็สามารถติดต่อน้องเอ็นนะคะแล้วก็เซลล์ท่านอื่นๆก็ได้หรือว่าจะเป็นพี่เกษมก็ได้พี่ปิยะก็ได้นะคะสามารถติดต่อช่องทางเบอร์โทรนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะสามารถโทรหาเซลล์เอ็นได้ตลอดเวลาค่ะวันนี้น้องเอ็นกับพี่เกษมนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ